สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีเจ้าค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทาง สตาร์แม็กซ์ กดง่ายจำง่ายหมายเลข สิบสอง หรือที่ไหนก็ตามที่คุณผู้ชมสามารถจะเห็นโลโก้ของแอป สตาร์แม็กซ์ ได้คุณผู้ชมเราก็พบกันที่นั่นนี่ยังคงมีหลายคนนะคะ ไม่มีปัญญาจะดูรายการของเดียนตรงตามเวลาก็พยายามพยายามเข้าไปใน YouTube บ้างอะไรบ้าง แล้วก็บ่นนะคะอุ้ยตัดสักนิดนึงเหลือแต่ teaser อย่างนั้นอย่างนี้เดียนไม่อยากฟังนะคะไม่ต้องมาบ่นค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้นะคะ เป็นวันที่เดียนอิดหนาละอาใจมากเลย เบื่อมาก แขกที่เราเชิญมานะคะ เบื่อจริง ๆ วันนี้เป็นพวกกระเทยค่ะเดียนเป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาก็ชอบพูดถึงเรื่องดาราที่เป็นชายจริงหญิงแท้มันฟินกว่ากันเยอะนะคะ แล้วยิ่งไปเจออีพวกกระเทย fake ๆนะคะเดียนเบื่อมากทำไงได้คะเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลนะคะเขาผลิตกระเทยออกมาวันหนึ่งเป็นกุลุตกุลุตนะคะ เป็นร้อยร้อยโหลพันพันโหลต่อวันนะคะ หน้าหล่อนก็เบเบนะคะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะดัง แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาเมื่อไม่นานนี้เราเชิญน้องกระเทยพลอยมา ที่ชอบไล่กินดาราชาย ปรากฏว่าหล่อนดังค่ะ ไม่นานเลยนะคะ มีกระเทยตามแบบค่ะ วันนี้ฉันจะเชิญเธอมาเคลียร์เธอบอกว่าเธอจะเกิดมาเพื่อฆ่ากระเทยพลอย เธอจำเริญรอยตามทุกย่างก้าวเท้าของกระเทยพลอยทุกอย่างเลยนะคะน่าจับหล่อนตบมากเลยคุณผู้ชมเจ้าขา ประเด็นต่อไปนะคะ หล่อนไปเมาส์มอยว่าหล่อนกินพระเอกค่ะ พระเอกแถวหน้าเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปอปลาเป็นคอควายเป็นนอนเนนโอ้แม่เจ้า สยองเกล้าวมากเลยคุณผู้ชมเจ้าขา แล้วมีหนำซ้ำยังมาคุยนะพระเอกปอปาตอนนี้ก็มึงดังมาก ก็อ้างว่าพระเอกปอปาชวนเข้าบ้านอ๋อคงจะชวนเธอไปนั่งล้างส้วมกำมังคะหน้าตาพันอย่างนี้ใครจะเอานะคุณผู้ชมเจ้าขา เสร็จแล้วนะคะ เธอก็บอกว่าพระเอกแบดบอยชวนเธอเข้าห้องที่คอนโดนะคะ เสร็จแล้วไม่ได้มีอะไรกัน จะบ้าแล้วเหรอคะ อุตส่าห์มาปล่อยข่าวว่าเข้าคอนโดผู้ชายแต่ไม่มีอะไรกันตอแหลสิ้นดีเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ล่าสุดนะคะตายไปเมาส์มอยค่ะ ว่าได้กินพระเอกในเครื่องแบบ อุ้ยคนนี้หล่อมากเดียนหัวใจหลุดลงมาอยู่ที่ตาตุ่มนะคะ ถ้าเรื่องราวเป็นจริงเดียนจะตอบแทนคุณผู้ชมเองค่ะ วันนี้คงต้องเคลียร์นะคะ กับแม่กระเทยอลิน จินดามณีบุญยะ สวัสดีค่ะน้องอลินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เออ คุณผู้ชมเจ้าขาแม่หนูนี่นะคะเธอชื่ออารินนะคะจินดามณีบุญยะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะคะ
ค่ะ
เดียนก็ไม่เข้าใจใครตั้งชื่อหนูว่าชื่ออลินค่ะ
เอออลินนี่คือเหมือนกับว่าเป็นชื่อตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดียนนึกว่าพวกเพื่อนกระเทยตั้งนะคะอลินอเลดอร่อยอะไรประมาณนั้นนะคะเดียน
อลินอร่อยอลาวค่ะอาจารย์
อ๋ออลินอร่อย around the world นะคะช่างลับเหลือเกินนะคะสมญานามพันนี้ประทานโทษค่ะหนูเป็นกระเทยสัญชาติอะไรเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ที่ไหนเล่าประวัติหน่อยสิคะเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านยังไม่ค่อยได้คุ้นหน้าแม่กระเทยอรินนี่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะค่ะ เอ่อ ค่ะ ค่ะลินก็จะแจ้งก่อนว่าลินโดยพื้นฐานลินเป็นคนใต้ค่ะพ่อรับราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่ที่ อำเภอหาดใหญ่ค่ะอาจารย์
อื
ส่วนคุณแม่ก็เป็นครอบครัวข้าราชการตำรวจกองปราบ
ม
ก็เป็นตำรวจทั้งพ่อทั้งแม่
อืมค่ะหนูเป็นคนใต้คนจังหวัดอะไรอะ
ใช่ค่ะ เป็นคนอำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลาค่ะอาจารย์
อำเภอไทยใหญ่แรงใต้ได้ไหม
เอ่อพูดได้เป็นคำๆค่ะแต่ว่าคน
อ้าวทำไมหนูเป็นทองแดงแล้วลืมสัญชาติแล้วคะเป็นพรื้เป็นคนใต้
ว่าเพื่ออาจารย์
อ๋อพอได้นะคะ
ค่ะ
อีนี่ก็ทองแดงเล็กๆค่ะเดียนว่าคงมานานแล้วนะคะเดียนสิคะใต้ของแท้ค่ะตั้งแต่เดียนเกิดมานะคะพอเริ่มรู้จักนะคะว่าความอร่อยเป็นยังไงเดียนก็กินของใต้เลยค่ะเป็นประเดิมนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ เพราะมันแซ่บค่ะ
<laughs> เดียนก็เลยเป็นคนใต้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะน้องอลินเจ้าขา
ค่ะอาจารย์
มีคนเขาบอกว่าหนูไม่รู้มีอาชีพอะไรแน่รู้แต่ว่าหนูเป็นเพียงแค่กระเทยตกลงหนูเป็นนักร้องหนูเป็นนางแบบหนูเป็นดาราหนูเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนางระบำตึ๊ดชิ่งรูดสาวอยู่ที่บาร์เกย์ไหนหนูต้องชี้แจงค่ะหนูมีอาชีพอะไรเจ้าขา
<laughs> ค่ะ อ่า อ่าอ่า ค่ะก็ลินจะแจ้งก่อนว่าตอนนี้ลินเป็นพิธีกร เอ็ม ซี อยู่ช่องเคเบิลค่ะแต่เราเอ่ยชื่อช่องไม่ได้เนาะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวค่ะเป็นห้องเสื้อเพชรพลอย
อ๋อ
by อรินดิออสโนค่ะ
อืมก็ดูท่าทางจะมีความสามารถแล้วก็น่าจะมีอันจะกินนะคะไม่น่าจะดูมีประวัติด่างพร้อยสักขนาดนี้หนูขาเมื่อไม่นานมานี้นะคะเอ่อ
ค่ะอาจารย์ อ่า
อาจารย์นะคะได้เชิญน้องกระเทยพลอยเธอสวยค่ะ
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
เธอน่ารักมากไม่ทราบหนูเคยรู้จักเขาไหม
เอ่อลินจะแจ้งก่อนว่าโดยส่วนตัวลินไม่รู้จักกระเทยพลอยเพราะว่าข่าวเฉา
อ
นะแต่ว่าถามว่าเคยเจอตัวจริงไหมบอกเลยว่าลินกับพลอยไม่เคยเจอตัวจริงแต่รู้ว่า
ืม ไม่เคยรู้จักกันจริงๆจังๆอ๋อเหรอคะน้องเขาเกิดจากข่าวเช้า
ใช่แต่รู้ว่าน้องเขาเกิดจากข่าวเฉา ค่ะอาจารย์
ทำปากแบะแบะมันได้กลิ่นขี้เยี่ยวอะไรอย่างนั้นนะคะ
<laughs> หนู หนูไม่ได้หนูไม่ได้แบบนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันรู้ว่าเธอไม่กล้าว่าเขาหรอก
หนูก็โอเคค่ะ
หนูหนูเพียงแค่พูดว่าหนูรู้จักค่ะเออเขาเกิดจากข่าวเช้า
หนูรู้จัก ค่ะอาจารย์อะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะขอโทษนะคะน้องนะอรินหนูไม่ได้เกิดจากข่าวเช้าหรอกนะคะแต่หนูนะข่าวหนูโฉยิ่งกว่ายายพลอยอีกนะคะไปทำอะไรคะถึงได้มีประเด็นว่าหล่อนจะต้องเกิดแจ้งเกิดจากคดีไล่กินพระเอกโดยเฉพาะพระเอกคอควายพูดความจริงมาเดี๋ยวนี้ข่าวออกมาหึงเลยหล่อนช่วยได้ไปเมาส์นะคะสร้างชื่อตัวเองเพื่อจะทำให้ตัวเองเกิดตัวเองดังแล้วก็ไปพูดตัวเองได้กินพระเอกคอควาย
ค่ะ หนู <laughs> ค่ะ อ่ะ อ่ะหนูหนูหนูจะบอกอาจารย์ก่อนนะคะว่าข่าวพระเอกคอควายเนี่ยมันหลายปีมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยกรุงเทพน้ำท่วมมาค่ะอาจารย์ประมาณสามปีสองปีมั้งคะแต่ว่าลินไม่ได้ออกมาให้ข่าวณตอนนั้นเพราะว่าพระเอกคอควายกำลังมีภาพยนตร์กับดาราซูเปอร์สตาร์ช่องมากสีคนหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นถ้าลินออกมาให้ข่าวคือคงจะเป็นกระแสตุ้มตามมากแหละแต่ว่ามันมีคำว่าแต่นะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะแต่อะไรคะ
มีผู้ใหญ่คนนึงเหมือนกับว่าเขาสายตรงเลยแหละ
อ๋อค่ะ เออ
คือจะให้ลินอะเอาช่อดอกไม้ไปให้พระเอกคอควายคนนั้นเพื่อลินไม่รู้ว่าเขาผิดใจอะไรกันเหมือนกับจะใช้ลินเป็นเครื่องมือใช่ใช้ลินเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้แบบชื่อเสียงของพระเอกคอควายนั้น
อืมประจานซะเลย
drop ลงมาก็ได้
ตายตายอีผู้ใหญ่คนนั้นจิตใจเลวทรามมากเลยนะคะถ้าเดียนทราบหรือนั่งใกล้เดียนจะเอาน้ำสาดเลยนะคะเนี่ยทำไมเขาคิดอย่างนั้นดีนะคะที่หนูมีสมองแล้วหนูก็ไม่ไปทำตามนะคะวัว่ควายคนไหนก็ต้องเข้าคอกคนนั้นเกิดเป็นกระเทยแล้วยังมีสมองไม่ดีให้คนอื่นเขาจูงจมูกเขาเรียกว่ากระเทยควายค่ะเข้าใจไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช อ่า ค่ะค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
เออหนูดีมากหนูน่ารักมากเลยนี่ยังไม่ทันได้คุยอะไรต่อเลยนะคะมีความรู้สึกปลาบปลื้มนะคะแม่อลินนี่ดูดีดูดีนะคะขุดต่อนะคะแล้วตกลงคอควายเนี่ยเธอมีอะไรกับเขาจริงหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อตามข่าวไพ่คอควายเขาออกมาปฏิเสธว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะหนูรู้จักเขากี่ปีแล้วคะ
หนูเอ่อหนู
ตั้งแต่เขายังไม่เข้าวงการเหรอคะ
เขาเข้าวงการแล้วค่ะตอนนั้นเขาแสดงเรื่องหอแต๋วแตกภาคสองเป็นเด็กในหออาจารย์ก็แสดงด้วยนี่คะหนูว่าอาจารย์
แต่เดียนขอโทษนะคะเด็กผู้ชายที่เล่นหนังเนี่ยนะคะร่วมกับเดียนมันมีเยอะและเดียนก็มัวแต่สนใจเรื่องบทบาทเดียนไม่เคยสนใจเด็กๆค่ะเพราะมันไม่ใช่เทสของเดียนค่ะ
อ้าว ค่ะ จริงเหรอคะคุณแม่หนูหนูขอขออนุญาตเรียกคุณแม่ได้ปะ
เชิญค่ะจะเรียกแม่เรียกย่าเรียกยายเรียกปัทยาฉันไม่ว่าอะไรหรอกย่า
<laughs> จริงปะคะคุณแม่หนูหนูไม่เชื่อว่าคุณแม่จะแบบตั้งใจทำงานโดยไม่ดูเด็กในหอเลย
ไม่มีความจำเป็นครับเพราะเดียนไม่ใช่เป็นคนหิวโหยนะคะเดียนเต็มอิ่มจนกระทั่งล้นพุงนะคะไม่เหมือนหล่อนย่า
โอ๊ย
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
สรุปแล้วนะคะหนูรู้จักเขาตั้งแต่เขาเริ่มเล่นหนังหอแต๋วแตก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็คุยกันไปคุยกันมานัดพบกันไปอยู่นานๆแล้วใช่ไหมคะรวม่เบ็ดเสร็จแล้วนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้หนูรู้จักพระเอกคอควายเขากี่ปีแล้วคะ
ใช สามปีค่ะอาจารย์
โอ้แม่เจ้าสามป
ก็สมัยที่ยังไม่มี
ี
Facebook ลินแจ้งก่อนว่าสมัยยังไม่มี Facebook เพราะว่าตอนนั้นยังเป็นไฮไฟ
อะฮิฟิ
เอ็ม เอส เอ็น นะคะ
เอ็ม เอส เอ็น
คือที่ลินถ้าเขาว่าเอ้ยทำไมลินจิกกล้องงั้นคือถ้าสมมติเจ้าตัวเขารู้อยู่เขาน่าจะรู้ว่า
ค่ะ
เอ็ม เอส เอ็น คืออะไร
ทำไมเหรอคะ เอ็ม เอส เอ็น มันคืออะไรทำไมหนูต้องย้ำคะ
เพราะมันเป็นโปรแกรมแชทแรกๆที่เราคุยกันก่อนที่เราจะใช้ บี บี
อ๋อหลังจาก บี บี ตอนนี้ก็มา ไอ จี
ใช่ค่ะ
มี WhatsApp
อ่า
Tango มีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าค่ะค่ะอาจารย์
ค่ะหนูเล่นกับเขาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ เอ็ม เอส เอ็น
ถ้าอาจารย์ยิ่งรู้ที่มาว่าเราได้เมลกันยังไงหนูว่าอาจารย์จะช็อก
ทำไมเหรอคะเดี๋ยวจะ
คือ <laughs> ใช่อาจารย์คงไม่นึกว่าเฮ้ยคือดาราคนนี้เคยผ่านแบบนี้มาหรอ
ตกใจช็อกไปเลยดีไหมคะทำไมคะ ไม่ใช่ค่ะหนูคะแล้วแล้วหนูไปได้ บี บี เข้ามาได้ยังไงได้ เอ็ม เอส เอ็น เข้ามาได้ยังไงคะ
หนูเขียนให้อาจารย์เลยปะ
เขียนมาเลยว่าเธอไปได้มาได้ยังไงดูท่าเยอะจังเลยอีคนนี้ลายมืออ่านไม่ออกอ๋อเหรอคะอีพระเอกคนนี้ไปโพสต์รูปตัวเองในเว็บเว็บหนึ่ง
เออเขาโพสต์เมลค่ะ
โพสต์เมลว่า
ไม่เอาหนูหนูไม่บอก
อ๋ออ๋อเข้าใจว่าเขาโพสต์ไปเพื่อจะได้ให้คนมาคุยกับเขาเยอะๆ
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนั้นเหมือนกับว่าเขากำลังจบม หก แล้วก็กำลังจะขึ้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย
อีพระเอกนี่ก็คันไม่เบาเลยนะคะไปโพสต์นะคะหาผัวหาเมียก็ไม่ทราบนะคะแต่ไปโพสต์ล่อนเอาไว้
แห่งหนึ่ง ใช
และอีนี่ก็คั่นไม่เบานะคะไปเจอเขาพอกันเลยนะคะแก
<laughs> เอ้ยหนูว่าโดนมันสมพงษ์มั้งคะอาจารย์
เหรอคะเสร็จแล้วหนูคุยอะไรกันบ้างคะตลอดเวลาตอนที่เอาแค่คุยกันนะคะในแชทอะอายุเท่าไหร่
อืม อ่า ตลอดเวลาคือเราทำความรู้จักกัน
หนูเริ่มยังไงคะขอถามหน่อยสิคะ
ก็อย่างที่เหมือนกับเราไม่เคยรู้จักใครสักคนแล้วเราก็แนะนำเฮ้ยชื่อนู่นนี่นั่นเรียนที่ไหนหรออะไรประมาณนี้
เออ แล้วหนูจะบอกเขาไหมคะว่าหนูเป็นกระเทยนะอะไรเงี้ย
หนูบอกนะ
ตั้งแต่แรกหนูก็พูดเลยเหรอว่าหนูเป็นกระเทย
ใช่ใช
อ้าวทำไมหนูต้องไปประจานแล้วต้องบอกคนอื่นแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงนี่คะ
่ เออ หนูอยากให้เขารับในสิ่งที่หนูเป็นเพราะเขาจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาเฟลที่หลังว่าเอ้าหลอกเรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ
คือืมันก็จะดีสำหรับตัวหนูด้วยว่าเอ้ยเขารับได้นะที่เราเป็นแบบนี้
ม แต่หนูก็ไปช่วยได้ดูโพสต์ตัวเองด้วยแล้วก็ไปช่วยดูโพสต์ของชาวบ้านเขาด้วยและ
หนูดูโพสต์คนอื่นหนูไม่โพสต์ตัวเอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะเสร็จแล้วพอคุยกันแล้วหนูบอกเขาว่าหนูเป็นกระเทยเขาก็ยังคุยต่อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วมีอะไรกันอีกไหมคะนัดไปกินข้าว
ก็หลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าเขาเริ่มกางย่างก้าวเข้าวงการแล้วเขาถ่าย Image แล้ว
อืม
เขาแสดงหนังแล้วเขาเป็นเด็กในสังกัดของ
อืม แต่หนูก็รู้หมดเลยตลอดเวลาที่เขากำลังมีพัฒนาการในวงการบันเทิงหนูก็ติดตาม
เพราะเขาบอกหนูไงคะอาจารย์หนูไม่ได้ติดตามเขาเพราะเขาบอกหนูเพียงแค่เขาไปฉีดโบท็อกกับผู้จัดการคนใหม่ที่เขาจะย้ายจากคนเก่าที่เป็นผู้จัดการดาราตัวอักษรตัวอักษรภาษาอังกฤษอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เออค่ะค่ะไปอยู่กับผู้จัดการใหม่ที่ตัวอักษรเป็นตัวภาษาอังกฤษ
อ่า ใช่ขนาดเขาจะไปฉีดโบท็อกเขายังถามเขาเขายังถามลินเลยว่าเฮ้ยเธอฉีดโบท็อกกันน่ากลัวป่ะพอดีพี่คนเนี้ยจะพาไปฉีดแถวย่าน
อ๋อค่ะ พาไปฉีดหรือโดนฉีด
หนูว่าพาไปฉีดค่ะ
เอาพาไปฉีดนะคะค่ะโอเคค่ะอ่ะคุณผู้ชมเบรกนี้เดียนคิดว่าเดียนเริ่มเร้าใจและใจเดียนเริ่มสั่นนะคะเอาเป็นว่าณเบรกแรกเพียงแค่ขอให้ได้มีโอกาสรู้จักน้องอลินว่าเธอเป็นใครสรุปแล้วเธอก็มีธุรกิจอิสระในเรื่องสวยๆงามๆมีห้องเสื้อก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่มีอันจะกินนะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่เอาเป็นว่าเบรกหน้าเรามาคุยกันว่ากับพระเอกคอควายเธอยืนยันว่าเธอกินเสร็จเรียบร้อยไม่ทราบเธอฟินไปกี่ยกบางวันได้ข่าวว่าฟินเกินหนึ่งครั้งต่อวันหรือเปล่าเดี๋ยวเราถามกันช่วงหน้าขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
อ่า อ่า ค่ะ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้